I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ เผยแมนยูตกรอบ ยู ซี แอล ทำชวดรายได้สูงกว่า ยี่สิบแปด ล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชวดเงินประมาณ ยี่สิบแปด ล้านปอนด์นะครับ หลังจากตกรอบแชมเปี้ยนลีกตามรายงานของเดอะเทเลกราฟแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนแฟนบอลโห่นะครับหลังจากความพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกในคืนวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งจะส่งผลให้พวกเขาจบบ๊วยกลุ่มและยังอดไปเล่นแม้กระทั่งยูโรปาลีกซึ่งพวกเขาวางงบประมาณไว้โดยที่คาดหมายว่าจะสามารถทะลุเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกได้ ก่อนที่จะชิงตกรอบก่อนแบบนี้นะครับทำให้ทีมปีศาจแดงจะชวดรายได้จากเงินรางวัลและการถ่ายทอดสดไปประมาณ สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์และการได้เล่นเกมเหย้าในรอบน็อกเอาท์สองนัดยังหมายถึงรายได้จากวันแข่งขันอีก แปดจุดสอง ล้านปอนด์ทำให้รวมแล้วพวกเขาจะชวดรายได้รวมแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งการอดไปแม้กระทั่งยูโรปาลีกยังหมายถึงปีศาจแดงจะไม่มีรายได้จากทัวร์นาเมนต์รองของยุโรปมาทดแทนเงินในส่วนที่หายไปอีกด้วยโดยการไม่มีฟุตบอลยุโรปให้เล่นในครึ่งหลังของซีซั่นนี้อาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมปล่อยนักเตะออกจากทีมในเดือนมกราคมเนื่องจากพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีทีมขนาดใหญ่ระดับนี้สำหรับอนาคตของเจดอนซานโชกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกถูกมองว่าเป็นเรื่องแยกต่างหากนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการตกรอบฟุตบอลยุโรปเลยคาดกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดกว้างต่อการรับฟังสำหรับข้อเสนอของนักเตะเช่นราฟาเอลวาราน คาเซมิโลและอองโตนี่มักซิเยาโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้วางแผนสำหรับการย้ายทีมในเดือนหน้ามากนักไม่ว่าจะเป็นการปล่อยตัวนักเตะหรือการเสริมแข้งใหม่เข้ามาซึ่งการซื้อหุ้นของเซอร์จิมเรดคลิฟยังคงรอวันประกาศอย่างเป็นทางการนะครับและต้องรอให้พรีเมียร์ลีกอนุมัติด้วยซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา สี่ถึงแปด สัปดาห์หมายความว่าเขาไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนะครับกับการเสริมทัพในเดือนหน้า ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับบอร์ดแมนยูปล่อยเซอร์จิมตัดสินอนาคตเอริกเทนฮากเผือกร้อนอาจจะอยู่ที่มือของเซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีเมืองผู้ดีโดยชื่อของเอริกเทนฮากวนเวียนอยู่ที่หัวแถวชาร์ตตัวเต็งกุนซือพรีเมียร์ลีกที่จะถูกปลดเป็นรายถัดไปในตลอดช่วงหลังที่ผ่านมาหลังมีรายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงสนับสนุนเอริกเทนฮากโค้ชจมูกไวต่อไปจนกว่าการขายหุ้นจะแล้วเสร็จโดยเซอร์จิมเรดคลิฟกำลังเตรียมซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตระกูลเกลเซอร์ซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วปีศาจแดงตกรอบแชมเปี้ยนลีกอย่างเป็นทางการหลังพ่ายต่อบาเยิร์นมิวนิกศูนย์ประตูต่อหนึ่งคาบ้านเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาแถมยังไม่ได้ไปเตะยูโรปาลีกอีกต่างหากจากสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ใช่ว่าจะดี หลังจากที่โดนบอร์นมัธถล่มสามประตูต่อศูนย์คาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและนัดต่อไปต้องเปิดศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ทางด้านเดอะการ์เดียนสื่อผู้ดีได้อ้างว่าแม้ว่าสถานการณ์ของเอริกเทนฮากจะกดดันมากขึ้นเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังคงได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารอย่างไรก็ดีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงทั้งหลายจะถูกเก็บเอาไว้พิจารณาหลังจากเซอร์จิมได้ทำการซื้อหุ้นปีศาจแดงเรียบร้อยและจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการซึ่งคาดว่าเซอร์จิมจะเข้ามาดูแลเรื่องการบริหารด้านฟุตบอลทันทีหลังจากที่ซื้อหุ้นสำเร็จแล้วนะครับโดยสายข่าววงในได้แจ้งกับเดอะการ์เดียนว่าการประชุมบอร์ดล่าสุดฝ่ายบริหารของทีมปีศาจแดงส่วนใหญ่ไม่เอาเอริกเทนฮากแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถปลดได้เนื่องจากต้องรอเซอร์จิมตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายอีกที ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอยากเห็นกันไหม line up แมนยูถ้าได้ซีเนดีนซีดานคุมทัพแฟนปีศาจแดงอยากดูกันไหมนะครับค่า สิบเอ็ด ตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าได้ซีเนดีนซีดานมาคุมทีมแทนเอริกเทนฮากเบทแฟร์บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยกให้ซีเนดีนซีดานอดีตเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากปีศาจแดงตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ที่ทำผลงานไม่ดีในฤดูกาลนี้โดยซีดานที่เวลานี้กำลังว่างงานมีอัตราต่อรองอยู่ที่แทงสองจ่ายเจ็บไม่รวมทุนขณะที่แกมพอตเตอร์อดีตผู้จัดการทีมไบรตันและเชลซีตามมาเป็นเต็งสองด้วยราคาแทงหนึ่งจ่ายสี่ไม่รวมทุนซึ่งหากซีดานมาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็คาดว่าหน้าตานักเตะสิบเอ็ดตัวจริงของปีศาจแดงคงเป็นดังนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูจะยังคงเป็นอังเดโอนาน่าโอนาน่าจะได้ทำหน้าที่เฝ้าเสาต่อไปแม้เจอช่วงเวลายากลำบากกับการเริ่มต้นที่ลงละครแห่งความฝันก็ตามอย่างไรก็ดีนะครับซีดานอาจมองหาโกคนใหม่ในช่วงเปิดตลาดรอบต่อต่อไปกองหลังอารอนวันบิซาก้า ราฟาเอลวาราน ลิซันโดมาติเนส ลุคชอเวลานี้วารานกลายเป็นตัวสำรองของเอริกเทนฮากแต่ถ้าซีดานมาคุมทัพนะครับก็น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงหลังเคยร่วมงานกันและประสบความสำเร็จที่มาดริดมาแล้ววารานจะได้ยืนคู่กับมาติเนสเมื่อหายเจ็บกลับมาส่วนวันบิซาก้ายืนแบ็คขวาขณะที่ลุคชอประจำการทางด้านฝั่งซ้ายกองกลางจะเป็นเมสันเมาส์กาเซมิโลและบูโน่เฟอร์นันเดสกาเซมิโลเป็นนักเตะอีกรายนะครับที่เคยร่วมงานกับซีดานและเชื่อว่ากุนซือชาวฝรั่งเศสจะเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้อีกครั้งโดยกาเซมิโลจะรับบทตัวรับยืนอยู่หลังเมสันเมาส์และบูโน่เฟอร์นันเดสส่วนกองหน้านะครับจะเป็นเจดอนซานโชรับมุตฮอยลุนและมาคัสแรชฟอร์ดซานโชมีโอกาสจะกลับมามีอนาคตในยุคของซีดานหลังมีปัญหากับเอริกเทนฮากนะครับจนโดนแบนออกจากทีมโดยจะได้ลงลากเลื้อยทางฝั่งขวา ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดลุยฝั่งซ้ายตามถนัดขณะที่ฮอยลุนรับบทเป็นกองหน้าตัวเป้าสำหรับซีเนดีนซีดานช่วงนี้ก็กลับมามีข่าวกับปีศาจแดงอย่างหนักเลยนะครับและเชื่อว่าแฟนปีศาจแดงทุกคนก็อยากได้โค้ชคนนี้มาคุมทีมอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหากได้ซีเนดีนซีดานมาคุมปีศาจแดงจริงๆทีมของเราจะกลับมาคืนความยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้าหากได้ซีเนดีนซีดานมาจริงทีมปีศาจแดงของเราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องโละนักเตะที่มีอีโก้สูงออกจากทีมไปเพราะไม่เช่นนั้นก็จะมีปัญหาตามมาไม่รู้จบนะครับแอดมินว่าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเอริกเทนฮากหวังคว้าโกบาเลนเซียเจ้าของความสูงสองเมตรเฝ้าเสาให้กับแมนยูไนเต็ดตลาดหนาวนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวจอร์จี้มามาดัสวิทนี่นายทวารทีมชาติจอร์เจียของบาเลนเซียไปเฝ้าเสาในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โดยรายงานได้ระบุว่าเอริกเทนฮากเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ผู้รักษาประตูอายุน้อยฝีมือดีเข้ามาร่วมทีมด้วยหลังจากในตอนนี้เริ่มไม่ไว้ใจฟอร์มการเล่นของอังเดโอนาน่าโกชาวแคเมรูนที่เพิ่งย้ายมาจากอินเตอร์มิลานเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเอริกเทนฮากมองว่ามามาดัสวิสนี่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากเจ้าตัวมีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นแต่ก็มีประสบการณ์มากมายทั้งในระดับชาติที่เล่นให้กับจอร์เจียไปแล้ว สิบสี่ เกมและกับสโมสรที่เฝ้าเสาให้บาเลเซียไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด เกมโดยมามาดัสวินนี่ย้ายจากลีกในบ้านเกิดมาเฝ้าเสาให้กับบาเลเซียเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็สามารถยึดตำแหน่งนายทวารมือหนึ่งของพลพรรคค้างคาวมาโดยตลอดพร้อมกับได้รับคำยกย่องว่าเป็นหนึ่งในโกดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มากที่สุดของยุโรปอย่างไรก็ตามนะครับนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจของมามาดัสวิทนี่เช่นเดียวกัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับจัดหนักยับสตัมชี้นักเตะไม่คู่ควรเล่นให้กับแมนยูรุ่นนะเห็นแล้วทนไม่ไหวนะครับยับสตัมอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอ่ยชื่อชัดๆนะครับนักเตะคนไหนไม่คู่ควรเล่นให้กับยูไนเต็ดชี้ไม่ได้มีการพัฒนาให้เห็นเลยสตัมตำนานปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกลงแสดงความเห็นว่าแอนโทนีปีกบราซิเลียนเป็นนักเตะที่ไม่ดีพอที่จะเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดหลังจากที่เห็นปีศาจแดงกระเด็นตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างน่าอับอายเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่ม เอ แอนโทนีวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพัน พันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว แต่เจ้าตัวยังทำผลงานไม่ดี โดยในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไปแล้ว สิบเจ็ด เกม ยังยิงประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว แถมยังมีเรื่องมีราวไม่ค่อยดีนอกสนามอีกด้วย โดยสตัมเผยผ่านรายการ The Overlap ว่าสำหรับแอนโทนีผมไม่คิดว่าจากที่เห็นเขาเล่น ดูว่าเขาจะเป็นอย่างไร ผมบอกได้เลยว่าเขาไม่ดีพอที่จะเล่นในระดับนี้ อย่างที่เรามองหาที่ยูไนเต็ดนักเตะบางคนอาจเจอปัญหา และมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ก็สามารถพัฒนาตัวเอง และในที่สุดก็สามารถเล่นในระดับนี้ได้ เมื่อคุณมองดูแอนโทนีในเวลานี้ คุณมองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆว่าเขาจะสามารถพัฒนาไปสู่อีกระดับในการเล่นพรีเมียร์ลีกหรือก้าวขึ้นไปปีกตัวท็อปที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับเกม ยับสตัมกล่าว และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault.